เจริญพร ทั้งสองฟังล่ะ
สาธุ
ฟังไทยกับฟังเล่าว
ครับ
ฟังจีนไม่บ่ล่ะ
แมนครับพ่อครับ ฟังจีนน้ำครับ
อัน <laughs> มาหลายแต่ มาเหมือนตัวกันว่างั้น
ครับมาเบิดเลยครับปู่ครับ
ที่กงก็มา
โอ้จีกงก็มาสาธุ
ยูนิเวิร์สก็มาโว้ยมาเหมือนตัว <laughs> นึกว่ายูนิเวิร์สทั้งหลายเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่ ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ปรารถนารถก็ให้ได้รถ
สาธุ
ปรารถนาที่ก็ให้ได้ที่
สาธุ
อันปรารถนาเครื่องบินบ่เอาสังทอ อายุวันโนสุโขพลัง
สาธุ